เอาละครับผมเรากลับเข้ามาเจออีกครั้งนึงฮะในเกมที่สามครับผมของการแข่งขัน Free Fire Pro League ซีซั่นที่สาม Presented by ดี แท็ก ครับในรอบ Regular Season หรือว่ารอบเก็บคะแนนนั่นเองนะครับผมแล้วต้องขอขอบคุณทางด้านของผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะฮะ บี เอ็ม เอ็น นั่นเองนะครับผมที่เป็นผู้นำด้านการพัฒนาเชิงพาณิชย์ในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครับผม
ครับผมงั้นขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ในตอนนี้ครับเข้าสู่เกมที่สามกันแล้ว
อืม ครับ
นะครับ หลังจากที่เกมที่แล้วนี่ดูเดือดมากครับกับด่านทะเลทรายและ
อ่า
ซี ดี จีนี้
คว้าแชมป์ไป
ทำสำเร็จคว้าบูย่าไป ต้องถามคุณวิกกี้กันในเกมต่อ
ใช่ครับผม
ครับ
ไปนี้ครับผม หลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มของแต่ละทีมแล้วเนี่ย ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าถามถึงการเปลี่ยนแปลงนะ ผมว่า วันนี้ค่อนข้างจะมีหลาย ๆ ทีมที่โดดเด่นขึ้นมา
อืม
ครับผมดูจากการเล่นในแผนสไตล์ บางทีมเล่นใหม่
ครับ
บางทีมเล่นเก่า แต่สามารถคงฟอร์มตัวเองได้ละ
อืม อ่าเรียกว่า
เพราะฉะนั้นในเกมนี้เราอาจจะได้เห็นรูปแบบการตั้งรับ หรือว่าการบุก
อืม
ที่เมามันมากๆ
อืม
ครับ
อืมและในส่วนของตารางคะแนนเองนะประจำวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะ ไล่เลี่ยกัน
อ่าค่อนข้างจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
และในเกมที่แล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ทีมที่ฆ่าได้ค่อนข้างเกือบสิบตัว
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นต้องต้องมาดูกันนะในตัวของตารางคะแนนประจำวันครับว่าจะเป็นใครครับผม
เรียกว่าก็เยอะเลยทีเดียว ครับผม อยู่ตรงนี้ครับก็เป็นทางด้านของ ซี ดี จี นะครับผมห้าสิบเก้าคะแนนตรงนี้ยี่สิบสี่คิวนะครับผมแล้วตามมาด้วยทางด้านของ Boom Esports แล้วก็ Evos Esports ที่มีคะแนนเท่ากันเลยนะครับผมแต่ว่าต่างที่จำนวนคิวนั่นเองนะ
โอ้โหเนี่ยระดับสี่ตามมาด้วยปิโตเกมมิ่งนะห้าสิบคะแนนเหมือนกันแล้วก็ top ห้าอันดับที่ห้าเป็น
อืม
พี ซี Sport ครับสามสิบแปดคะแนนตรงนี้ครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะคิดว่าวันนี้นี่
โอ้โหคะแนน
จะมีทีมไหนทะลุร้อยมั้งไหมฮะ
มีสิทธิ์ครับ เพราะว่า
ครับ
ทั้ง ซี จี Boom Esport และ EVOS เนี่ย
อืม
รวมถึงปินโตเกมมิ่งด้วย
ใช่ในในช่วงหนึ่งถึงสี่เนี่ย
คาบคาบครึ่งร้อยมาแล้วก็คือ
อืม
ห้าสิบ บวกมาแล้ว
ครับ
แล้วต้องบอกว่าคะแนนไม่ได้ห่างกันมากเลยครับ
ค่อนข้างจะใกล้เคียง
อันดับสองกับสาม เท่ากันเลยด้วยซ้ำ
ใช่ฮะ
และอันดับสี่ครับห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ
เออ เพราะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วนะเผลอๆไม่ใช่แค่ทีมเดียวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
โอ้โห แล้วคือเข้าสู่เกมที่สามแล้วด้วยนะคะแนนที่ไล่เลี่ยกันขนาดนี้เนี่ย
ครับ
เราได้เห็นแน่ครับกับการปะทะกันนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่รับชมมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าดูแล้วอ่าเรียกว่าทิศใต้ของเมืองเนี่ยเซ็นทรัลนี่ลงกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรง campsite ด้วย
อืม
อันนี้มันเกิดจากอะไรครับคือ meta มันเปลี่ยนไปหรือยังไงครับ
จริงๆเซ็นทรัลก็เป็นที่ฮิตอยู่แล้วครับผมเพราะห้างสรรพสินค้าคนก็ชอบไป
ครับ
ของจะฟูๆหน่อย อ่า
อ่าของจะเยอะ
เอ่อ
เอางี้เลยดีกว่า
หน่อย
อ๋อ
อ่า
นั่ง
มีหน้าอะไรทางด้านนักแข่งถึงชอบลงไปช้อปปิ้งกัน
แฟชั่นช้อปปิ้งครับ
อ๋อ
อ่า
โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นโซนเมืองที่เขาเรียกว่ามีสามเมืองหลักๆให้ฟาร์มกันครับ
ฮะ
แล้วก็ปกติแล้วจะลงกันไม่ครบทุกเมืองหรอกเพราะว่าอาจจะลงสัก
อืม
โรงเลื่อยและเซนทรัลของก็ค่อนข้างจะฟาร์มในเกาะนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผมก็ทำให้
อืม
นักแข่งเราอ่ะชอบลงในโซนของเกาะที่มีเซนทรัลอยู่ครับ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นแบบบราซิเลียบ้างไปฟาร์มบ้างไปโมสเฮาส์ซึ่ง
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วทางแยกนี่จางไปเลย
จางเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีแผนใหม่ๆที่ผมได้สังเกตดูนะมีการแยกลงบ้างคนอ่าทีมหนึ่งลงสองเมืองบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ อ่ากระจายกันไป
อย่างนี้ในมุมนี้เราต้องมาศึกษากันอีกทีแล้วมาดูว่าเขาจะทำได้ดีไหม
เออ
อ่ะ
ครับ
นั่นน่ะสิครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมและตอนนี้ในเกมก็เริ่มพร้อมกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าครับผมบูย่าไปเลยไป
ครับ
เอามากันแล้วครับผมกับแมตช์ที่ สาม ตรงนี้แข่งกันในพื้นที่พูกาทอรี่หรือว่าแดนชำระบาปนั่นเองนะครับผมกับการแข่งขัน Free Fire Pro League ซีซั่นที่สาม Presented by ดี แท็ก ในรอบเก็บคะแนนวันที่ หก ครับ
โอ้และเครื่องบินมาเหมือนด่านที่แล้วเลยไม่รู้ว่าทีมงานเรา
โอ้โหนี่คือทิศทางเดียวกันเลยนะ
ไม่รู้ว่าทีมงานเราสตาฟจุดลายเครื่องบินไว้เหมือนกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ คือตั้งแต่วันนี้มาผมยังไม่เห็นแบบจากบนลงล่างล่างขึ้นบนเลยนะ นี่คือแบบจากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาตลอดเลยนะตรงนี้
โอ้โหแล้วดูครับต้นสายครับโดดกันเยอะเลยครับมีฟรีดอมพีซีมี
อืม
บี ซี Sport ครับอี
ครับ
เอ็กซ์ พี Sport
ชลบุรีด้วยตรงนี้
เพชรบุรีเล่นแยกกันไกลมากครับเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง
เออ โอ้โดยเฉพาะซาเวตนะที่ไปอยู่ลงใกล้ๆกับอีกสองตี้ที่ลงเนี่ยอาจจะโดนเก็บได้ง่ายๆเลยนะเพราะค่อนข้างจะห่างจากตี้ครับผม
แล้วตรงบราซิเลียมีป๊อปเบคอนไทม์กับทีมต้นกล้าอีสปอร์ตด้วยครับ
อ่าแน่นอนว่าอาจจะมีจุด fight กันในหลายๆจุดก็ได้นะฮะตรงนี้ต้องมาดูกันอีกทีฮะ
โอ้โหเปิด
พีซีอยู่ตรงนี้ครับผม
เกมสามก็ดูการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดแล้วครับความมั่นใจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่ม
ยังไงฮะ เริ่มมาแล้วตรงนี้ฮะ
เมื่อมานะ
นี่คือเกมที่สามแล้วความมั่นใจนี่ต้องมาแล้วฮะเครื่องต้องติดแล้วนะตรงนี้
เออ คือด้วยความที่ตารางคะแนนด้วยแหละที่เห็นในประจำวันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ด้วย
กับ อืม
นะครับผมการที่จะลงไปซัดกันก่อนเลยก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกตรงไหนครับ
ใช่ครับผม
แต่ยังคงความเรียกว่าเป็นสเต็ปของการฟาร์มแบบใจเย็นอยู่เหมือนสองเกมแรกนะที่สองวงเนี่ยแทบจะไม่บวกกันเลย
อ่า ใช่ถ้าไม่บวกกันมีคือมีตายไปแค่คนสองคนเท่านั้นเองนะ
ใช่ครับผมหรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบ ไปเป็นแนวแบบว่าปลูกผักไปก่อนฮะอะไรแบบนี้เก็บเก็บเกี่ยวทำฟาร์มไปเรื่อยฮะแล้วก็ไหลไปครับสองวงพอเข้าสามกับสี่เนี่ยเหมือนว่าเป็นกลางเกมไปแล้ว
<laughs> ทำทำฟาร์มไปก่อน อืม แน่นอนว่าเริ่มมาเจอกันแล้ว
เตรียมของแน่นอ่านอกจากจะ
อ่าแต่ว่าตรงนี้แหละเจอแล้วนี่ครับปุ๊กครับ
คนหลงคนหลง
หันหันไปโอ้โหและเรียบร้อยเป็น Triple X ครับผมเก็บไป ถ้าตรงนี้ซูกัสครับเรียบร้อยเลยฮะ first blood ไป
คือเท่าที่ เท่าที่ดูจากการโดดของทีมชลบุรีสปอร์ตเองก็ค่อนข้างที่จะ
อืม กระจายกันนะ
กระจายใช่คือต้องต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะ
ใช่ครับผมอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะ คือผมเห็นทางด้านของซาเวตไปลงใกล้ๆตรงนั้นเลยนะใกล้ๆอีกสองตี้ที่เขากำลังลงไปอยู่นะแต่กลายเป็นทางด้านของซูกัสที่โดนเก็บไปแทนนะตรงนี้
ใช่ครับคือ
ด้วยความที่กระจายกันห่างกันเกินไปนั่นเองฮะ
การลงในจุดที่กระจายกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดด้วยสำหรับแผนนี้ครับแต่ว่าต้องดูพื้นที่ด้วยว่าคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่าคือบางที่เนี่ยวิ่งไปแล้วมันเป็นที่โล่งมาก
ใช่ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็ โอกาสที่จะเอาตัวรอดออกมาเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะแล้วตอนนี้ ซี ดี ดี จี นี่คือไม่เลือกที่จะเล่นขอบวงนะฮะเลือกเล่นขอบแมปเลย
โอ้โหผมว่าเขาเขาเป็นนักปีนเขาหรือเปล่าเกมเกมที่แล้วก็อย่างนี้เลยครับและเกมนี้ก็ยังมาอีกก็เจอออสการ์จากปินโตเกมมิ่งครับ
โอ้โห ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห ออสการ์อยู่ลิบๆตรงนั้นนะดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้ตัวด้วยนะแล้ววิ่งอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ฮะเพื่อนหายไปไหนหมดนะปิ่นโต
เอาแล้ว มาแนวเป็นคล้ายๆกับชลบุรีเลยนะครับ
ใช่ครับผมเกาะขอบมาอย่างนี้น่าจะวิ่งไป regroup กับเพื่อนอยู่นะอาจจะลงช้ากว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้
ต้องรอวงที่สองและสามเลยครับ
อืมแต่ไม่แน่อาจจะเป็นแผนของเขาเอามาวิ่งล่อหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้ผมว่าเสี่ยงเกินนะครับถ้าเกิดแบบแลกมาไม่คุ้มเสียนี่ไม่โอเคครับ
เอ้ย เออ ใช่ครับผมค่อนข้างจะยากอยู่
แล้วปีเตอร์ครับไปโดนแลกมาหนักเหมือนกันครับ
ใช่ฮะเบคอนปีเตอร์ทางด้านหน้านี่ฮะโอ้เรียกว่าเลือดเกือบหมดกันเลยทีเดียววะโดนทางด้านของแสนโซนนะยิงตอดไปเรื่อยๆตรงนี้แล้วมีเพื่อนมาสมทบด้วยนะทางด้านหน้าฮะ
เอาแล้วอย่างนี้
เอาแล้วครับผมเบคอนตรงนี้คือรวมตัวกันแล้วฮะ
จะส่งนิกกี้นำหน้าไปแล้วครับกำลังจะเข้าปะทะครับและทาง
อืม
ชลบุรีเองน่าจะไม่อยากเล่นหรือเปล่าครับแต่เขาตั้งรับรอครับกับไฮกาตรงนี้
ใช่ครับผมเริ่มซุ่มแล้วฮะตรงนี้ฮะเตรียมรับทางด้านของตี้เบคอนที่จะขึ้นมาปาระเบิดไปก่อนย้อยๆระเบิดส่วนขึ้นมาอีกหนึ่งลูกฮะตอนนี้โอ้แน่นอนแล้วไม่โดนใครครับผมมีระเบิดย้อยๆไปอีกแล้วตอนนี้นิกกี้เข้าชาร์จแล้วครับผมจะเจอด้านไซเวตก่อนหรือเปล่าฮะ เอายังไงครับยังไงฮะ
เฮ้ยเขาขึ้นหลังคาได้ก่อนครับ
โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้กดล่วงเลยครับผมกดดากอนล่วงไปแล้วซ้ำไปจนตายครับผม
เปิดได้สวยครับสำหรับฮอปเปคอนไทม์ครับผมการเปิดช็อตแรกจากนิกกี้ครับและการปาระเบิดสมทบครับ
โอ้โหบอกเลยว่า
เจอแฟดไปครับซาเวต
วิ่งวิ่งเลยฮะตอนนี้ฮะปีเตอร์ไม่รอช้าเอเลนก็เช่นเดียวกันนะเข้าไปบุกแล้วเข้าไปยิงอย่างนี้เลยฮะกล่าวให้ตายลุมแล้วเรียบร้อยครับผมซาเวทนะน็อกดาวน์ไปแล้วไม่เลือกที่จะซ้ำด้วยฮะไปเก็บอีกคนเลยดีกว่า
โอ้โห
เหลือแสนโซนตรงนี้
ตามล่า ไปครับจบไวเลยครับแบบนี้จะหนีอย่างไร
โอ้โหชลบุรี ชลบุรีบอกว่าไม่น่ามาตักตรงนี้เลยโอ้โหเรียบร้อยครับเจอนิกกี้ฮะ ยิงกดไป
โอ้โห คือเขาค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะสำหรับป๊อปเบคอนไทม์ครับกับการที่ตุนอาวุธมาพร้อมครับ
ใช่แล้วนี่อ้าวแล้วตรงนี้ปิ่นโตคนหนึ่งที่วิ่งกลับมาหาพวกเนี่ยตอนนี้เจอพวกแล้วนะฮะแล้วปะทะกับซี
ไป เฮ้ยเดี๋ยว
ดี จี แล้วมีคนขับรถมาฮะตรงนี้
มั่นใจเกินไปหรือเปล่าโอ้โหนิวเยียไปขับเฉียวเลยครับ
โอ้โห นิวเยียขับมาสเกลก่อนนะตรงนี้
โอ้โหและเกาะเลือดตรง
โอ้ยดี
รถยนต์เนี่ยน่าจะหายไปครึ่งนึงแล้วด้วยครับ
ดีนะฮะรถยังไม่ระเบิดนะซีน่า
เรื่องใหญ่ครับถ้าเกิดว่าตรงนั้นนี่ระเบิดขึ้นมาครับต้องยอมลงเล่นครับ
โอ้โห และที่โล่งๆเลยนะฮะตรงนั้นนะอาจจะโดนชาร์จได้ง่ายๆเลยแล้วนี่ ซี ดี จี ครับผมถอยกลับที่เดิมเลยฮะ หลังจากที่บูกับปิ่นโตไม่เป็นผลนะ
เสียเวลาครับก็ถ้าเลือกที่จะฝืนเล่นนี่สิ่งที่จะหมดก่อนเลยคือกระสุนแน่นอนละ
ใช่ครับผมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆด้วยฮะตรงนี้ครับฟรีดอมฮะมายึดพื้นที่
นะฮะ โอ้
high ground ตรงนี้เอาไว้เลย พื้นที่ตรงนี้เราเห็นหลายๆทีมที่ ชอบเข้ามาแคมป์ตรงนี้นะเพราะว่ามันเห็นพื้นที่ด้านล่างเนี่ยได้ถึงประมาณแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย
ใช่ครับเรียกว่าถ้าจะเป็นจุดชมวิวของ
ใช่
เมืองบาซิลิวเลยเอ้ยบาซิเลีย
ใช่ครับผม
นะฮะจุดจุดชมวิวที่ดีเลยด้วยครับจุดวันนี้ที่ผมเปรียบเปรยเฉยๆนะถ้าเอาสไนบาเลตขึ้นมานี่คือแบบเห็นหมดทั้งเมืองอ่ะ
เออ โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วนะอันนี้คือก็จะ
อ่า
โอ พี เกินไปนะครับผมก็ขึ้นด้วยแทคนิคการเล่นของแต่ละทีมอะ
เอาแล้วแล้วเซเวียคูเฟิร์สครับโดนเปิดมาก่อนแล้ว
โอ้โหเลือดหายไปเกือบครึ่งเลยนะตอนนี้ทางด้านอีวอสครับกำลังรีรอๆอยู่ฮะจะบุกไม่บุกดีฮะผมดูเหมือนเซเวียจะเล่นแผนตั้งรับซะส่วนใหญ่นะตรงนี้
คืออีโวเองจะบุกยากอยู่นะเพราะว่าพื้นที่ที่ลงลาดพื้นลงไปด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างโล่งครับ
อืม ใช่ ใช่ครับผมถ้าลงไปไม่ดีไม่มี ice wall ไม่เยอะพอนี่คือแหมน่าจะยากอยู่นะฮะ
ผมว่าไม่คุ้มกับการเสีย ice wall ตรงนี้ด้วยนะครับต่อให้มี
อืม
ice wall ขนมาเป็นสิบก็บุกยากครับ
ใช่ครับผมว่าพื้นที่ถึงจะต่ำกว่าแต่ว่ายังได้เปรียบอยู่รวมถึงมีหอคอยด้วยนะตรงนี้ตรงด้านหน้าบ้านนี้นะฮะ
ใช่ครับแล้วโจนาครับเหมือนไปโดนเปิดมาเหมือนกันครับเนี่ยถ้าจะลงไปครับคือยังมีบิสนะที่คุมป้อมด้านขวาด้วยนะครับ
เออ ใช่ครับ
ยิงปิดเอาไว้ครับไม่ให้ลงครับ
นี่คือแบบเขากะยึดสะพานไว้เลยสำหรับด้านเซเวียนะฮะ
ก็ต้องดูวงนี่เลยครับวงที่สองครับถ้าเล่นตำนานสามเกาะก็บอกเลยครับน่าจะยื้ออีกสองวงครับ
อ๋อ โอ้โห บอกเลยว่าแหม นักแข่งนี่กำหมัดเลยฮะ
โอ้โหกุมขมับครับแค่เส้นทางบินเหมือนเกมที่แล้วนี่ก็แย่พอแล้วครับ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วออสการ์ครับเนี่ยขับรถมาอย่างนี้ปิ่นโตครับผมมาเป็นคู่เลยฮะขับมาล่ออย่างนี้เลยอีวอสถึงขั้นต้องหันมามองฮะ
รถ
โอ้ยแล้วเข้าผ่ากลางอย่างนี้เลยพวกคุณเอ้ย
หันมามอง เอาจริง
เอาแล้วฮะ
หันมามองบอกรถผมสวยไหม
โอ้โห โอ้โหนี่คือขับผ่ากลางสองทีมที่เขากำลังจะปะทะกันแล้วสเกลครับผมลงไปบ้านด้านล่างฮะตรงนี้มีโดนยิง้เปิดไปแล้วครับผมเคนนะเลือดหายไปครึ่งหลอดมีโจนาธานคอยค้ำทางด้านบนนะตรงนี้มีออสการ์ครับขับรถวนอยู่ทางรอบๆครับแล้วสเกลพยายามที่จะเข้ามาล้วงให้ได้ตรงนี้เอ้านิวเยียขับรถเข้ามาเฉยเลยฮะโอ้แบบว่ากะบูเต็มที่ตรงนี้ไม่ปล่อยไว้เด็ดขาดนะ
ทักหน่อย โอ โอ้โหบอกเลยว่าดังจัดๆกับเสียงเครื่องยนต์ตรงนี้แล้วเดอะครูซครับตามมาปิดออสการ์เข้าไปแล้วซับกันที่ด้านหลังมาแล้วเดอะครูซน็อกดาวน์โดยบิสนาครับและกูเฟิร์สครับจากเซเว่นสปอร์ตตอนนี้ปิดปินโตเคนไปได้ครับ
โอ้ออสการ์ โอ้โหเดอะคูส โอ้โหอีวอชุบขึ้นมาได้อะตรงนี้
โอ้โห
บอกเลยว่าดุจริงครับผมปิ่นโตฮะเขากำลังบู๊กันอยู่เข้ามาเป็นมือที่สามเฉยเลยฮะนี่แต่ว่าเสียไปถึงสองคนแล้วนะตรงนี้
รถ นี่ผลของการเบรกแตกครับผมไม่ยอมเช็คให้ดีครับ
โอ้โหเสียไปอีกหนึ่งนะตรงนี้เหลือแค่สเกลคนเดียวเท่านั้นนะบอกเลยว่าการบุกครั้งนี้นี่มัน แหม timing พลาดจริงๆฮะ
โจนาธานปิดนิวเยียไปเลยครับ
ใช่แล้วนั่นเองฮะตรงนี้ก็กลายเป็นศึกของอีวอสกับเซเวียเหมือนเดิม
โอ้เรื่องใหญ่ครับแต่ปินโตยังอยู่นะเหมือนว่าจะมุดอยู่
นะฮะ เออ เหมือนว่ายังอยู่คนหนึ่งนะตรงนี้นะนั่นคือสเกลนั่นเองฮะ
นี่ฮะ อยู่ เอาออกไงล่ะงานนี้
โอ้โหบอกเลยว่าสถานการณ์ลำบากเลยฮะเลือกบุกพลาดไปหน่อยฮะสำหรับปินโต
ไอบอลจะอยู่ได้นานแค่ไหนครับและอีโวสครับใช้จังหวะนี้ในการเข้าปะทะครับกับเซเวียที่ไปเสียเลือดให้กับทีมปิ่นโตซะเยอะครับเลยโอกาสดีครับ
โอ้โหเปลี่ยนทางด้านของ อืมอีวอสบอกเลยว่าชอบเลยนะจังหวะนี้
อืมพลิกช่วงวิกฤตให้เป็นโอกาสครับและสถานการณ์สองทีมนี้ปิ่นโตจบที่สิบเอ็ดไปกลายเป็นวิกฤตให้เป็นวิบัติเลยครับ
เอ อ ชาร์จเลย โอ้โหวิกฤตเลยวิบัติเลยคุณเออเกินไปอะ
โอ้โห คือ สถานการณ์ต้องบอกว่าทางปิ่นโตเข้าด้วยความมั่นใจจริงๆ
ใช่ครับผมจากนั้นวิบัติเลยฮะ
นะครับแต่ แต่ อีโวส อย่าลืมว่าเขารอนานมากแล้วบิสนาตามมาเซเวียเอ้างานเข้าครับผมเข้ามาปิดซอนด้านหลังครับเขาอุตส่าห์รอ
เอา เฮ้ย โอ้โห
อีโวเข้าเหมือนกัน
โอ้ ใช่ฮะตรงนี้บริสนาคือออกมาด้านหลังแล้ว
อุจทานครับ
รอบอ้าวโหโดนระเบิดเข้าไปอะตรงนี้ล่วงไปเลยอะเหลือด้านล่างเด็กหลงอยู่อะ
สวน ดับ ดับโอ้โห
เรียบร้อยครับจบอันดับที่สิบครับ
อันนี้ผมบอกเลยว่าไฮไลท์ในแมตช์วันนี้เลยครับ
ใช่ โอ้โหเซเวียบอกเลยว่าเหนียวจริงอะคุณคุณยึดตรงนี้แล้วปะทะกันทั้งสองตี้ฮะแล้วยังเหลือรอดครบเลย
เอา เอาจริงนะ ทางปิโตเกมมิ่งเองเข้าไปเนี่ยกดดันเซวีสปอร์ตได้เยอะแล้วด้วยแต่เซวีสปอร์ตเองอย่าลืมว่ามีบิสนะถ้าย้อนกลับไปบิสนะอยู่ตรงป้อมตรงเห็นตรงสามแยกตรงสะพานไหมฮะ
ใช่ เยอะแล้ว เออ อ่าใช่ที่ที่อยู่ห่างออกมาหน่อยเลยสามารถอ้อมหลังไปได้
เออ ตรงแถวสนามกอล์ฟครับคือบิสนะเนี่ยรอยิงปิดใส่อีโวสไม่ให้ลงไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วพอช่วงชุลมุนปุ๊บอีโวไหลลงไปเข้าทางพี่แกเลย
ครับ อืม ครับผม เข้าทางเลยทีนี้
รอให้เขาไหลลงไปแล้วตามไปยิงเลย
อ่า ตลบหลังได้เลยนะฮะโอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าเป็นแบบช็อตไฮไลท์เลยอ่ะใช่อันนี้คือ
timing เลยแหละ
timing จริงๆเลยนะฮะ
แม
เป็น timing ของทางเซเวียนะครับผม
่ แต่ยังดีครับที่เขาเรียกว่ายังมีสตินะยิงโดนกดดันมาก็ยังสามารถที่จะยื้อให้บริสนะเนี่ยตามมายิงสมทบได้ทันเวลา
ใช่ฮะ อืม ใช่แล้วนั่นเองนะครับผมผมบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆอะ fight ตะกี้ฮะ
โอ้
ตรงนี้เก้าทีมสามสิบหกคนที่ยังเหลือก็อีกห้าสิบวินาทีที่วงต่อไปจะเริ่มบีบครับ
ลุ้นจัดครับเกมนี้
แล้วดูวงอย่างนี้นี่ควบสามเกาะนะเนี่ย
อ่าควบสามเกาะแต่เป็นสองเกาะประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่ สองมันเป็นสองเกาะใหญ่แล้วก็อ่าอีกเกาะหนึ่งแบบนิดนึงอาจจะประมาณนั้น
อ่า เป็นเป็นสองเกาะล่างและขวา
เออ
ส่วนเกาะซ้ายกินเหลือสิบ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมดูจากตรงนี้นี่คือรู้เลยนะ
อ่า
<laughs>
นี่ครับคือเซนทรัลตรงนี้ครับจะฝ่าออกไปยังไงครับสำหรับ พี ซี Sport ตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมปะทะบูมฮะตรงนี้
เป็นมุมที่ อี คิว ออกยากด้วยครับเพราะว่าฮังกรีเองอยู่ชั้นสองใจดีๆว่า
อืมเห็นนะ
ถ้าเขาใช้มุมกล้องของเขาเนี่ยเขาจะเห็นชัดมากครับถ้าเกิดซูมมานี่คือหัวโผล่เลยนะ
ใช่
อ่า อันนี้ครับฮังกรีเห็นนะและเห็นน่าจะเห็นต้นโอ๊กด้วยนะถ้าโผล่มาแต่ยังดีครับที่ระยะของวงเนี่ยทาง พี ซี Sport ยังคงเล่นได้อยู่
เล่นได้อยู่ยังพออ้อมได้อยู่นะ
นี่ครับไม่จำเป็นต้องฝืนใช่ครับ ยังไม่จำเป็นต้องฝืนครับ
ใช่แล้วนั่นเองนะต้องดูแล้วว่าแผนการเล่นเขาเป็นยังไงจะเลือกบุกหรือว่าเลือกถอยดี
อันนี้ต้องตั้งสติดีๆนะแล้วก็ค่อยว่าคาดการณ์การเดินเกมให้ดีครับเพราะว่าถ้าจะเล่นวงถัดไปแล้ว
ใช่ฮะ
ฝ่าไปไม่ได้นี่คือยากครับสำหรับ พี ซี Sport ครับ
อืมนี่ฮะ
ทางบูม Sport เองก็เหมือนจะเปิดวงล่วงหน้าไปด้วยนะก็คือขอบวงถัดไปเนี่ยอยู่น่าจะขึ้นเซ็นทรัลมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง พี ซี Sport ต้องรีบเข้าครับแต่การจะรีบเข้าแบบนี้เจอ high ground ที่ดักข้างบนของของ Boom Esport เนี่ย
โอ้โหแน่นอนว่าลำบาก
เล่นยากครับจุดนี้ฮะ
อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้จังหวะในการเข้าทำค่อนข้างยากพอพอสมควรเลยฮะ
แต่ลืมครับเซเวียเมื่อกี้ก็ยากแล้ว
ใช่
อ่าเขายังทำได้ต้องดูทีมนี้จะมีปาฏิหาริย์ไหม
แต่ยังผ่านมาได้นะ อ่ามาดูนะฮะแล้วดูเหมือนว่าทางด้านของตี้บูมฮะไม่ยอมถูกล้อมอยู่ฝ่ายเดียวตรงนี้เริ่มมาอ้าวแล้วเรียบร้อยครับผมน็อตทางด้าน
เออ เฮ้ย
อี คิว ไปได้แล้วเก็บไปเลยฮะตรงนี้ โอ้โหตัดไปได้คนหนึ่งเลยฟรีๆเลย
อันนี้ต้องเรียกว่าเหยียบเข้าถิ่นแล้วนะครับใจร้อนเปิดเลย
ใช่ ใช่เปิดเลยตรงนี้
ฉบ อ่าเรียกว่าฉกฉวยโอกาสนะฮะ
ใช่ครับผมเรียกเรียกว่าทางด้านของทีมบูมเนี่ยเห็น พี ซี เนี่ยมาด้อมๆมองๆสักพักแล้วนะครับผม
แม่มา
ก็เลยเปิดโอกาสเลยตรงนี้
แล้วเสียไปหนึ่งแบบนี้ครับ พี ซี Sport ยังมีโอกาสไหลไปทางขวาได้เหมือนกันนะแต่เขาดูจะดึงนานเหมือนกัน
ใช่ครับผมอาจจะ
อ่า
วางแผนบุกอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ด้วยจำนวนคนตอนนี้คือเขาเสียเปรียบอยู่แล้วนะฮะ
มีเสียงรถมาครับจากด้านซ้ายน่าจะเป็นโมจิวานิลาครับที่ขยับเข้าไป ใกล้หมายเลขเก้าครับซึ่งเป็นทีมฟิลพีซีด้วยและฟิลพีซีเองถ้าเปิดช็อตตรงนี้กับเบคอนเมื่อไหร่นี่โมจิวานิลาจะรู้แน่นอนครับแล้วบาซิเลียแออัดแล้วครับสิ่งที่ผมรอคอยและ
อ่า ใช่ครับผม โอ้รู้เลยนะ ใช่ครับผม ถ้าจะคือโอ้ทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี ยังไงก็ต้องลงโอ้
โอ้
โอ้โหบอกเลยว่าวงอย่างนี้ โอ้โหนักแข่งอะกำหมัดแนว
อ่า เออคือเกมนี้นี่ไม่ทราบว่ามีใครไปเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับคือผมรู้สึกว่าเส้นทางก็เหมือนเดิมและเกมนี้วงยังวิบัติอีกนะ
เออ ใช่ โอ้โหวิบัติของจริงอันนี้
โยก โยกไปเนียนๆเหมือนจะหลอกเราว่ากินสองเกาะขวานะแต่มากินซ้ายกลับมาโดยบังเอิญอย่างงงๆครับ
ไม่ ใช่ ใช่ครับผมโอ้โหแล้วคือแบบพื้นที่พอๆกันเลยนะพื้นที่ที่เหลือจะมีน้ำขั้นตรงกลางเท่านั้นนะตรงนี้
เอาแล้วนะเจอ ซีดีจีคือตอนนี้ต้องวัดแล้วว่าเซเวียที่ได้ได้พื้นที่ที่ดีกว่า
ลำบากแล้ว อืม
จะเล่นยังไงแต่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมทางด้านของอิเตอร์ครับไปเก็บมาได้หนึ่งนะตรงนี้ พี โฟร์
โอ
รถโอ้โหเรียบร้อย้เลยรถไฟไหม้อย่างนี้ฮะบูมก๊อตเก็บได้สบายๆฮะนี่ฮะมาซ้ำอีกต่างหากครับ
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอ็มเจ ตอนนี้นี่คือน่าจะเหลืออยู่คนสองคนเองนะ
ถึงกับมาทักเลยครับโมจิรถเป็นอะไรครับโอ้โห
โมจิโมจิรถเป็นไรอ่ะอ๋อรถไฟไหม้ถูกยิง
ขับ ขับซะขนาดนี้ครับบอกเลยว่าข้ามยังไงก็ยากครับ
เออ ใช่แล้วนั่นเองอะ
แล้วนี่ครับยิ่งถ้ายังยื้อตรงนี้ครับอี
พยายาม เออ
เอ็กซ์ พี กำลังตามเข้ามาที่ด้านหลังใส่ทีมต้นกล้าอีสปอร์ตครับแล้วเปิดแล้วฮะตอนนี้
ได้ครับผมมีเล็งๆไปตรงนี้ไอวอลมันเยอะเหลือเกินแต่ยังพอเห็นคนวิ่งผ่านไปมาอยู่ตรงนี้
เอ้ยเฮ้ยเห็นเห็นอยู่
มาดูว่าทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี จะข้ามไปได้สำเร็จหรือเปล่าวะ
โอ้โหสมัยนี้มันอะไรกัน
โอ้โหตรงนี้คือต้องมูลและคาราเมลล่วงไปฮะโดนทางด้านของริกเตอร์เก้าเก้าครับเก็บไปแล้วนี้ทิปเปิลเอ็กโดนไปครับ
อ้าว
โอ้บอกเลยว่าคมจริงๆนะโอ้โหแล้วขึ้นรัวๆตรงนี้แคสเปอร์เก็บไปเซเลสไปเก็บโอเมก้ามาได้ฮะด้วย
โอ้
เอดับเบิลยูเอ็ม
มอไซค์
ซะด้วยฮะ
เอาแล้วแล้วตัวเองจะดาวแล้วตัวเองจะดาวแล้ว
เล็งเล็งเล็งโดนโอ
ตัวเอง้จะดาวแล้ว
ย ว่ามันเฉียดไปนิ้วแค่นี้เดียวอ้าวแต่ว่าดาวซะเองครับผม โอ้โหยังไงกันนี่
ฝืนจนวินาทีสุดท้ายครับเพื่อที่จะตัดไม่ให้เล่นต่อได้ครับสำหรับ
โอ้โห
อี เอ็กซ์ พี
ใช่ครับผมตะกี้ที่ขึ้น kill feed มาบอกเลยว่า headshot นะ
และ timing ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับวงที่สี่ครับเป็นเซเวียอีสปอร์ตที่คุมพื้นที่ครับ
มาแล้ว ใช่ครับผมแล้วทางด้านลิเตอร์เก้าเก้า
โอ้โห
eliminate ไปตรงนี้ครับแพทริกวิ่งเข้ามาอ้าวพยายามจะหาแต่ว่าหลังเข้าตรงนี้โดนเก็บไปครับ
เอาล้ม เก็บไปสองคิวตรงนี้ไล่เข้ามา
ยังเหลือยังเหลือครับยังไงอ้าวปุ๊กครับตามไปหนึ่งคนนะตอนนี้น่าจะยากแล้วครับผม
เอา เรียบร้อย และดูครับเบคอนครับได้ฟีดอฟพีซีมาสองคนเหมือนกันครับช็อตนี้
ใช่ครับผมบูมก๊อต eliminate ไปอีกหนึ่งคนนั้นว่าตอนนี้หายกันไปรัวๆนะฮะอาจารย์นิกกี้ครับซุ่มอยู่ด้านนี้
อ้าวอ้าวมา ขอมาจาก ขอมาจากระยะไกลครับโดยเซวีสปอร์ตครับ
ใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าจะยิงโต้กลับไปได้หรือเปล่านะนี่โอ้และต้นกล้าครับผมจบอันดับที่แปดไปตรงนี้
โอ้ แคสเปอร์ถวายวงไปเลยครับ
ใช่ครับผมคนสุดท้ายไม่ยอมแบ่งคะแนนให้ใครทั้งนั้นนะขอตายวงดีกว่าอ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่งทีมครับ
โอ้แล้วดู คนน่าสงสารเลยครับในแมตช์นี้ครับไปต่อก็โดนยิงตัดครับอยู่กับที่ก็เจอวงครับไม่รู้จะเล่นอย่างไร
โอ้ ใช่ครับฟรีดอมพีซีจบอันดับเจ็ดไปแล้วตรงนี้ครับ
เจอเจอ
บูมปะทะเบคอนนะ
โอ้แล้วมาครับ
อ้าวเอาหูโดนลุมอย่างนี้ครับฮังกี้บอกเลยว่าอิ่มเลยฮะตรงนี้
โอ้
ทานกระสุนไปเอาซะอิ่มเลยฮะ
โดนล่อเข้าไปครับแล้วแอบมาข้างหลังแบบนี้แล้วนี่ครับบูมจี้
โอ ยเอเลนเอเลนตกบอกเลยว่าโดนลุมโดนลุมฮะตรงนี้
อ้าวแล้วสโมกขึ้นมาครับโอ้ช็อตนี้ช่วงชุลมุนจังหวะธรรมชาติไปครับ
ใช่ครับ ชวน ขอซื้อสักหนึ่งทีไปบู๊เลยเปล่าด้านของบูมฮะกลางไอ้วอลไปบอกว่ากระจัดกระจายไปอยู่พอสมควรนะพยายามจะอัดไอ้วอลให้แตกครับผมตอนนี้มีระเบิดปาไปสองสามลูกฮะแล้วโดนเหมือนว่าจะมีวิงวิงอยู่เหมือนกันนะรีบเข้าชาร์จเลยไม่รอช้าครับผมสำหรับปีเตอร์ฮะ
โอ้ โอ้แล้วดูครับเดดบูครับไปตัดเซเวียมาได้เหมือนกันครับแต่ฟากนี้ยังคงยิงกันอยู่ต่อเนื่อง
โอ้โหเรียบร้อยซัมเอลไปตรงนี้เอาวิงโคล่าไปเก็บได้ดิโอ้โอ้บอลเร็วคิวฟิตขึ้นรัวๆโอ
เฮ้ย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 ้
ย
ตัดมาครับโคราชครับ
เดี๋ยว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 ยังไงครับนี่
ไปเก็บเซเลบมาเหมือนกันครับแล้วตรงนี้ช่วงชุลมุนครับพยายามจะตัดเข้ามาแล้วสตาร์ไปตัดวิทนามาเหมือนกันครับเพชรเองไปเก็บเอเรนมาได้ยังคงบูกันจะต่อเนื่องและเบคอน
โอ้ ใส่ครับโอ้เรียบร้อยครับ
จบอันดับที่หกไปครับและปิดไปสามคิวรวดโดยบูมอีสปอร์ตครับ
โอ้โห ใช่ครับผมโดนเก็บไปตะกี้ด้วย เอ็ม ยูแปดแปดเจ็ดครับ
เอาแล้ว และตรงนี้ครับตรงนี้พยายามจะตัดเข้ามาครับแล้วโมชีครับน็อกดาวน์โดยเพโซนครับและบูมอีสปอร์ตจบอันดับห้าทันทีตายวงกันหมดเลยครับแล้วตอนนี้ไล่มาต่อครับสำหรับ
โบะหน่อยไม้ เอา
cggg ครับพยายามจะรื้อหอคอยของ พี ซี Sport ครับสี่คนใต้ป้อมตรงนี้ครับแต่โดเซวีสปอร์ตยิงสะกดมาเหมือนกันไม่สามารถขึ้นหอคอยได้
ใช่ฮะ เอาแล้วล่วงไป
และสตาร์น็อกดาวน์ต่อเลยครับผมเจอนายพันยิงคอเข้ามา
โอ้โหเหลือแค่ทางด้านของล้มมวยตรงนี้ช่วยเพื่อนขึ้นมาก่อนนะนายพัน
ลาว ล้มโอ้ล้มเลยครับล้มมวยล้มยาวครับตอนนี้ไล่เข้าไปครับพยายามจะขึ้นไปชาร์จและจังหวะนี้ติดไอวอลโอ้โหมันเข้า
ไม่รอช้า โอ้เดบูทำไง
มันเข้ายากมันเข้ายาก
อ่ะได้แต่ ให้แต่ละอัดตัวเลยครับตอนนี้ขึ้นไปสองคนนะแรมซี่ก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วพยายามจะอ้อมไปยังไงครับนายพันจะได้ไหมจะได้ไหมไอ้บอลแตกอย่างนี้ครับผมเดบูครับอ่าบอกเลยว่ายังมีอีกไอ้บอลบอกเลยว่ารวยแล้วกระโดดลงไปอย่างนี้ครับชะงักนิดหน่อยทำให้ทางด้านเดบูต้องกระโดดลงมาแล้วเรียบร้อยครับ
ไปโอ้ เฮ้ย โอ้ มาจบที่สามครับ
headshot ไปว่าจากเกียร์
โอ้เก็บสวยครับ ซี จี ตอนนี้ครับแต่โมจิจบอันดับสี่เหมือนกันดีบูครับยิงน็อกดาวน์ใส่โจนาธานเข้าไป
โอ้โหจนาธานไป ใช่แล้วนั่นเองฮะโอ้โหมาตรงนี้กูเฟิร์สครับผมบอกเลยว่าแม่นกว่าจริงๆฮะ
โอ้ อะไรกันเนี่ยครับและโยกเข้ามาครับตั้งไอวอลเข้าไปยังไม่อยากชุบเพื่อนครับอยากจะเข้าไปแลกคนสุดท้ายกูเฟิร์สยึดวงมาตั้งนานและจบโดย
ยังยัง มา มาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ซี จี จี จี
อีกแล้วครับผม ซี จี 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 ฮะ
โอ้สองแชมป์ในวันนี้ครับผมทำได้อีกครั้งหนึ่งกับการรื้อวงฝั่งเซวีสปอร์ตไปได้ครับ
บอกเลยว่าแหมวันนี้มันเป็นวันของจริงนะ
อ่า
โอ้ดุจริงๆนะในวงนี้ฮะ
คือต้องบอกว่าวงนั้นเนี่ยคือเซวีสปอร์ตนี่คือบูมมานานมากช่วงที่เรากำลังโฟกัสไปที่การบวกของทางด้านบูมสปอร์ตด้วยแล้วก็วงทางฝั่งไททันที่ยิงกันอยู่อ่าแล้วคือคิวปิดเนี่ยขึ้นมาเป็น ซี วี พี อะไรทางฝั่งเซเวียก็สวนกันไปสวนกันมานะฮะแล้วก็ พี ซี Sport เองก็เหมือนว่าพยายามจะยื้อ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ Analysis นะก็ชาว caster ของเราด้วยนะคะ ส่งมาสวยๆแบบนี้ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณ เพราะว่าพอเครื่องแรง เครื่องติดแล้วแรงไม่หยุดจริงๆ และนี่คือนะคะ Champ of the Day C G G G วู้ว้า
ใช่แล้วค่ะพี่ยุกิเครื่องแรงมากเลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับ ซี จี อยากจะถามว่ายังจะคงฟอร์มการเล่นอย่างนี้ได้ไปอีกนานไหม
ไม่รู้ครับว่านานเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามรักษาฟอร์มนี้ไปให้ได้นานๆครับ
โอ
อ๋อ
้ รู้เปล่าว่าตอนเนี้ยจากตอนแรกเลยที่ได้ Booyah แรก แล้วเราก็มีความกังวล เพราะเราก็คุยกับน้องอยู่ว่า เอ้ย มันยังอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงต่อการตกจาก สิบสอง ทีม
ครับ
แต่ตอนนี้โดดขึ้นมาด้วย สอง Booyah อยู่ที่ สี่ ของตาราง เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
กับ position ตอนนี้
ก็รู้สึก พอใจตอนนี้แล้วครับ แต่ก็ต้องรักษามาตรฐานต่อไปเรื่อยๆครับ
อื
ใช่ครับ
ม
ก็ต้องคงฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อย
อืม คือจุดที่สี่เนี่ยมันโอเคแล้วแหละ เพราะฉะนั้นอยู่แล้วก็ขอเกาะแบบเหนียวแน่นแล้วฉันจะไม่ไปไหนใช่ไหม
ๆถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงเลยทีเดียวนะคะพี่ยูกิ
ใช่ครับ
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็เห็น trick หลายๆอย่าง แล้วก็เริ่มจับ trick ได้แล้ว คิดว่าเรามีอะไรจะต้องแบบทำเพิ่มเติมเพื่อให้รักษาฟอร์มการเล่นในวันต่อๆไปไหมคะ เพราะว่านี่ก็สัปดาห์ที่สามแล้วมันยังไม่จบสัปดาห์ด้วย
ครับ ก็ ก็ต้องเปลี่ยนแผนเมืองลงใหม่ครับ เราก็ต้องแบบปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
อ่า
จะเล่นแบบเดิมจนจบไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมโอเค
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่ามีจุดอ่อนอะไรของทีมเรามั่งคะตั้งแต่ต้นซีซั่นจนมาถึงตอนนี้ที่เราต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข
น่าจะเป็นเรื่องการเดินเกมครับ
เรื่องของการเดินเกมคือยังไม่แน่นอนอืม เป็นเป็นมันเป็นยังไงมั่งคะการเดินเกม
ก็ไม่รู้ว่าทีมนี้จะเล่นตรงไหนตรงไหนบ้างครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ จับทางยาก
อ๋อ
อ่า
ครับ
ก็คือจับทางยาก
พูดง่ายๆก็คือต้องทำการบ้าน แล้วก็ปรับ
ใช่ค่ะ
adapt กับข้อมูลมากขึ้น คือเราเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยน พอเขาเปลี่ยนเราก็ต้องทำข้อมูลใหม่อีก เรียกได้ว่ามันแทบจะต้องแก้ไขสถานการณ์วันต่อวันกันเลยทีเดียว
อืม
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเฉียบกว่ากันแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมั่นใจในทีมของเราแค่ไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจแล้วครับ แต่เราจะไม่ประมาทครับ เราจะเล่นแบบสไตล์ของเราไปเรื่อยๆครับ
อืม ก็คือมีความเป็นตัวเองสูงแหละ แล้วถ้าตอนเนี้ยมันอยู่ในจุดที่ดีก็เชื่อว่าสไตล์เนี้ยโอเค
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าจะต้องเสริมให้แน่นนิดนึงในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
นับว่าแต่ละทีมนี่ต้องเตรียมแผนสำรองไว้สี่ห้าแผนเลยนะคะพี่ยูกิสำหรับซีซั่นนี้
โอ้ยสี่ห้าแผนไม่น่าพอค่ะเพราะว่ารูปแบบของซีซั่นนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบของการสุ่มเสี่ยงในการขึ้นและร่วง
ใช่ไหมคะ อืม
<laughs> ไม่รุ่งก็ร่วงอ่ะคุณคุณดูคะแนนก่อน
เข้มข้นมากเลย
กติกาการนับคะแนนของเราโดยเฉพาะแบบว่าคะแนนคิวเนี่ย ตอนนี้คือจากหนึ่งเป็นสองคะแนนแล้วนะ แปลว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
และนั่นคือเสน่ห์ของ Free Fire ของเราในซีซั่นนี้ที่น่าติดตามค่ะ และนี่ก็คือความสนุกของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไม่จบ พรุ่งนี้ยังมีต่อ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราอย่าง ดี แท็ ค่ะ
บี เอ็ม เอ็น ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันของเราในซีซั่นนี้ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับการแข่งขัน Free Fire Pro League Season สาม Presented by ดี
Free Fire Pro League ซีซั่นสาม Presented by ดีแท็
แท็
ในรอบ Regular Season หรือการเก็บคะแนนสะสมแบบออฟไลน์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันของกลุ่ม A C และ D ค่ะ
เวลาเดิมเลยนะคะทุกคนค่ะหนึ่งทุ่มตรงเจอกันแน่นอน แต่สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ